เอาไว้ไปซื้อข้าวกินนะ ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ นี่มันเงินส่วนตัวของผมนะครับ
ไม่ใช่
เงินทองสินสอดพวกนี้ มันเป็นของฉัน รีบไล่มันออกไปถ้าไม่งั้นไม่ต้องมาแต่งงานกัน
บีมแล้ว
คุณ
บีมเก็บเลยลูก
น้องดาววีคิดสมาย
ทำบุญทำทานให้คนยากจนด้วยค่ะ ทำบุญทำทานไหมคะ สงสารคนยากไร้ด้วยค่ะ ทำบุญทำทานไหมคะ
หิวไหม
หิวค่ะ
งั้นเธอตามฉันมานะ ฉันจะพาเข้าไปกินอาหารในงาน
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ
ไม่ได้ จะให้ขอทานเข้าไปในงานแต่งได้ยังไง
ใช่ สกปรกก็สกปรก เหม็นก็เหม็น
ไม่เห็นเป็นไรเลยบีม ผมแค่จะให้เขาไปกินอาหารเอง
คิดจะให้มันไป ดูสารรูปมันด้วย มันเหมาะสมแล้วเหรอ ที่จะให้เข้าไปในงานมงคล
ผมแค่คิดว่ามันเป็นเรื่องของมนุษยธรรม ไม่ได้เกี่ยวกับชนชั้น เราควรมีน้ำใจให้กับคนที่ด้อยกว่าเราไม่ใช่เหรอครับ
แต่นี่มันงานแต่งไม่ใช่งานแจกโรงทานนะที่จะให้พวกขอทานมากินอาหารยังไงก็ได้ ถ้าพี่ไม่ให้เกียรติบีม พี่ก็ควรให้เกียรติแม่บีมบ้าง
คุณคะ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่เข้าไปแล้ว
ก็ควรเป็นอย่างนั้น ไปค่ะพี่มิ้วเราเข้าไปในงานกันได้แล้ว
เอาไว้ไปซื้อข้าวกินนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ นี่มันเงินส่วนตัวของผมนะครับ
ไม่ใช่ ทรัพย์สินทุกอย่างของแกมันเป็นสินสมรสถ้าแกไม่เชื่อฟังฉันก็ไม่ต้องแต่งไปบีม
ค่ะคุณแม่
มาเข้ามาก่อนเร็ว
หู หรูมากเลย
เดี๋ยวฝนหยุดแล้วเธอค่อยออกไปก็ได้นะ
แล้วว่าเขาจะไม่ไล่ตะเพิดฉันเหรอ
พี่มิว
บีม
เอามันเข้ามาทำไม
เขาแค่เข้ามาหลบฝน
แล้วถ้ามันขโมยสินสอดของบีมล่ะ
บีมพูดว่าอะไรนะ
เงินทองสินสอดพวกนี้มันเป็นของฉัน รีบไล่มันออกไปแล้วตามบีมเข้ามา ถ้าไม่งั้นไม่ต้องมาแต่งงานกัน
คุณ บีมแล้ว
คุณ คุณ คุณ
บีมเก็บเลยลูก
คุณ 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 คุณ
หูยทั้งเงินทั้งทองเยอะแยะไปหมดเลยลูก
นี่แค่สินสอดนะคะต่อไปหนูจะต้องเป็นคนเก็บทรัพย์สินทั้งหมดของพี่มิวทุกอย่างไม่อยากจะคิดเลยค่ะว่าจะเยอะขนาดไหน
ใครโทรมา
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นเลขาคุณจิรายุนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ตอนนี้คุณจิรายุอยู่ที่โรงพยาบาล ต้องขอระงับงานแต่งไว้ก่อนนะคะ ส่วนสินสอดตอนนี้ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหน ทางเราได้แจ้งความไว้แล้ว ตำรวจกำลังตามดูกล้องวงจรปิดอยู่ค่ะ
อ๋อ สินสอดทั้งหมดดิฉันเก็บไว้แล้วค่ะ รบกวนเลขาวันช่วยไปถอนแจ้งความด้วยนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจัดการให้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณเลขา บีม
อะไรคะคุณแม่
ถ้าหนูยังไม่ได้แต่งงาน พวกเราก็จะไม่ได้สินสอดพวกนี้ลูก
หนูไม่ยอมนะคะ สินสอดพวกนี้มันต้องเป็นของเรา คุณแม่ทำอะไรสักอย่างสิคะ
เราต้องรีบไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
ใช่
อย่าเป็นอะไรไปนะ คุณเจ้าบ่าวใจดี ฉันยังไม่ได้ขอบคุณคุณเลย
แย่ขอทานสกปรกใครใช้ให้แกเข้ามาในนี้ มีสิทธิ์อะไรมานั่งเฝ้าเจ้าบ่าวของฉัน
ฉันแค่พาคุณเจ้าบ่าวใจดีมาที่โรงพยาบาลแค่นั้นเองค่ะ
เจ้าบ่าวใจดีบ้าบออะไรของแก หัดเจียมสำเนียกตัวเองซะบ้าง ไป ออกไปได้แล้ว มียืนเสนอหน้าอยู่ได้ ออกไป
ไป ออกไปได้แล้ว
ค่ะ พี่เหมียวตื่น ตื่นมาแต่งงานกับมินได้แล้ว ตื่นสิตื่น
ตื่นสิ จะนอนอะไรกันนะกันหนาบอกให้ตื่น
คุณแม่ เอายังไงดีคะ พี่มิวไม่ยอมตื่นสักที
แม่ว่าวิธีนี้ดีกว่าลูก ตื่น บอกให้ตื่นไง ตื่น บอกให้ตื่น ตื่น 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 ตื่นได้แล้ว ตื่น ตื่นสิ ตื่น ตื่น บอกให้ตื่นไง ตื่น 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 ตื่น
ตื่นสักทีต้องบอกให้ตื่นไงตื่นตื่นตื่น คุณแม่ มันตื่นแล้วค่ะ มาทางนี้ค่ะพี่มิ้ว
เดี๋ยวค่ะ แหวนวงนี้ คุณทำตกไว้ตอนที่คุณเป็นลมค่ะ
โอ๊ย เลิกยุ่งกับเจ้าบ่าวฉันได้แล้วไม่งั้นแกเจอดีกว่านี้แน่
พอได้แล้ว ทำกับผู้มีพระคุณของผมแบบนี้ได้ยังไง
เป็นห่วงมันเหรออย่าบอกนะว่าคุณแอบชอบมันอะ
ทำแบบนี้มันหักหน้ากันชัดๆ
ผมขอโทษนะครับ แต่ผมขอแหวนคืนด้วย ของทุกอย่างที่เป็นของผม มันก็คือของผมไม่ใช่ของคุณ และไม่ต้องกลัวว่าผมจะนอกใจตอนที่เรายังเป็นแฟนกันอยู่เพราะต่อจากนี้ เราจบกัน
พี่มิว พูดเรื่องอะไรอะ
ผมจะไม่ยอมแต่งงานกับคนที่เห็นแก่ตัว หวังในทรัพย์สินของผมเด็ดขาด เพราะในขณะที่ผมต้องการความช่วยเหลือ คุณ กลับเลือกที่จะเอาสินสอดไป ทิ้งผมไว้ตามยถากรรม และทั้งหมดที่ผมทำ ผมแค่อยากทดสอบนิสัยของคุณเท่านั้นเอง
คุณแม่
มิวลูก
ไปได้แล้ว หรือจะให้ผมแจ้งความเรื่องที่พวกคุณเอาสินสอดไป
แจ้งความ ไม่ต้องนะเดี๋ยวแม่เอาสินสอดมาคืนให้นะลูกไปพี่พิมพ์
ค่ะค่ะ
ขอบคุณนะครับที่ช่วยผมไว้
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเต็มใจ
งั้น เราแต่งงานกันนะครับ
ได้ค่ะ คุณเจ้าบ่าวใจดีของฉัน
เน่ตาลุงทอดมันเขาให้คนละ2 ชิ้นตักแบบเนี้ยกะไม่เผื่อให้คนข้างหลังเลยมั้งคะ
เป็นแค่เด็กใหม่แม่ครัวกล้าพูดจาแบบนี้กับท่านประธานได้ยังไง
ข้อมูลของบริษัทเรารั่วไหลไปถึงบริษัทคู่แข่งค่ะ
ฮะ อีกแล้วเหรออย่างนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าเป็นฝีมือคนในบริษัท
หรือว่าจะเป็นเด็กใหม่แม่ครัวคะท่านประธาน ท่านประธานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะสวัสดี
เชิญท่านประธานก่อนเลยค่ะ
อ๋อ ขอบใจนะ
เน่ตาลุงทอดมันเขาให้คนละ2 ชิ้นตักแบบเนี้ยกะไม่เผื่อให้คนข้างหลังเลยมั้งคะ
หน่อยยายเด็กบ้านแตกเป็นแค่เด็กใหม่แม่ครัวกล้าพูดจาแบบนี้กับท่านประธานได้ยังไง
อ้าวทำไมจะไม่ได้ล่ะคะเป็นท่านประธานแล้วจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ ทำตัวอย่างกับลูกหลานไม่รัก
เออ ลูกหลานฉันไม่เลี้ยงไม่ดีไม่มีความรับผิดชอบ สมแล้วแหละที่ฉันเป็นแบบนี้
แกดูมันทำสิฝน
ฉันเห็นแหละช่างมันหมั่นไส้มานานแล้วยายเนี่ย
ดีค่ะถ้างั้นก็ทำตัวแบบนี้ต่อไปนะคะฉันจะได้เอาเรื่องนี้ไปโพธนาที่อื่นว่าประธานบริษัทนี้ ชอบเอาเปรียบพนักงาน
เฮ้ย
แหมแหมแหม ปีกกล้าขาแข็งจังเลยนะ เด็กใหม่แม่ครัวเข้ามาทำงานได้ไม่กี่อาทิตย์ ก็กล้าปีนเกลียวท่านประธานได้ถึงขนาดนี้ ฉันเลยอยากรู้จริงๆ ว่าที่บ้านเธอเนี่ยสอนมายังไง
ที่บ้านฉันจะสอนมายังไง เธอไม่จำเป็นต้องรู้ แต่ที่ควรรู้ คือเธอ ไม่ควรพูดจาแบบนี้กับคนที่ไม่รู้จักมาก่อน
ยายเด็กใหม่แม่ครัวสำเนียกตัวเองหน่อยนะ ว่าอย่ามาก้าวร้าวลามปามคนที่มีตำแหน่งสูงกว่า ไม่อย่างนั้นจะอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน
ใช่ ดีแค่ไหนแล้ว ที่ท่านประธานเขากรุณาไม่เอาเรื่อง ระวังเถอะ ครั้งหน้าเธอไม่รอดแน่
เราจะหาว่าไม่เตือน แย่แล้วค่ะท่านประธาน มีเรื่องด่วนค่ะท่านประธาน
ฮะ มีเรื่องอะไร
ข้อมูลของบริษัทเรารั่วไหลไปถึงบริษัทคู่แข่งค่ะ
ฮะ อีกแล้วเหรอ อย่างนี้ก็ชัดเจนแล้ว ว่าเป็นฝีมือคนในบริษัท
เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นเด็กใหม่แม่ครัวคะท่านประธาน ตั้งแต่เข้ามาก็มีเรื่องโกงเกิดขึ้นจนถึงตอนนี้ รวมถึงนิสัยก็ชัดเจนแล้วว่าเป็นคนนี้ค่ะ
ท่านครับ รอบนี้พวกเรามีข้อมูลบริษัทมาขายเพิ่ม แต่ว่าขอโบนัสพวกเราหนักๆด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้มีการตรวจสอบบ่อย พวกเราค่อนข้างเสี่ยงนะคะ
ได้สิ
แก เป็นแกไปได้ยังไง แกเป็นแม่ครัวไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ เขาไม่ใช่แม่ครัว
ท่านประธาน
แต่เขาเป็น ลูกสาวของฉัน
ลูกสาวเหรอ
ท่านประธานหมายความว่าไงครับ
ก็หมายความว่า ฉันมาที่นี่เพื่อจับหนอนบ่อนไส้อย่างพวกเธอไง
หนอนหมอนไส้อะไรคะพวกเราไม่รู้เรื่อง
ใช่ครับใช่ครับ พวกเราไม่มีวันทำเรื่องแบบนั้นหรอกครับ
งั้นเหรอ นี่ไง หลักฐาน
เรียบร้อย แค่นี้ท่านประธานก็คิดว่ายายแม่ครัวนั่นเป็นคนทำแล้ว
สมน้ำหน้ามันปากเก่งดีนะ เป็นแพะรับบาปให้พวกฉันไปก็แล้วกัน เออ นี่ฝน ฉันเจอข้อมูลเด็ดไปขายต่อ รอบนี้น่าจะฟันกำไรเน้นๆ
จริงเหรอ งั้นจะรออะไรล่ะ ไปกันเลยดีกว่า
ที่แท้ก็เป็นเธอสองคนนี่เอง นายสหัสวัตรและนางสาวสร้อยฝน ค่าข้อมูลบริษัทเหรอ งานนี้ ไม่รอดแน่
ท่านประธานคะพวกเราขอโทษค่ะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจให้โอกาสพวกเราเถอะนะคะ
ใช่ครับ คือพวกเรารู้เท่าไม่ถึงการครับให้โอกาสพวกเรานะครับ
จำเรื่องราวทั้งหมดไว้เป็นบทเรียนสอนใจนะ อย่าคิดไปโกงใครแบบนี้อีก ไม่ว่าจะทำงานอาชีพไหน ถ้าเราสุจริต เราจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเราทุจริต เมื่อนั้น ความวิบัติจะเกิดกับตัวเราเอง
เข้าใจแล้วครับ
นับจากนี้ พวกเธอทั้งสองคนไม่ใช่พนักงานของบริษัทนี้อีกต่อไป และขอให้พวกเธอชดใช้ในสิ่งที่ทำด้วย เพราะตำรวจกำลังจะมาแล้ว โชคดีนะ
ตำรวจ โอ้ยชีวิตกำลังจะดีแท้ๆไม่น่าโลภเลยเรา
จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วเนี่ย